ค่ะวันนี้ก็ไม่รู้มาถึงได้ยังไงเพราะความคิดถึงมั้ง วันนี้เรามาร้านข้าวซอยปั้มแรงแป้งรำ อุ้ยไม่อุดหนุนได้ยังไงล่ะคะนี่ข้าวซอยกุ้งค่ะ แล้วก็ ข้าวรวมมิตรค่ะข้าวซอยรวมมิตรแล้วก็มีข้าวซอยไก่แล้วก็สั่งไส้อั่วมีหมูอบแล้วก็มีเกี๊ยวซ่าของทานเยอะแยะนี่เจ้าของร้านน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ
มาหามาหาลูกสาวแล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านมากๆนะคะดูดิ ยังจะมาแถมให้อีก แถมลดแรกแจกแถมให้ด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าของร้านนี่เป็นคนใจบุญมาก
ขอบคุณค่ะแม่
ดูดูข้างหลังนะคะนู่นคนพิการคนท้องทานฟรีได้ดูกับข้าวสิคะ ที่อยู่ข้างหลังนู่นน่ะทำแจกเขาอีกทำแจกเขาอีก
ทำไมให้หมอ ดูแลหมอ
ช่วงนี้ช่วงนี้ดูแลหมอนะคะ ถือว่าเราช่วยกันในช่วงนี้พอมาเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบ โอ้ยถ้าคนเราไม่ช่วยกันตอนนี้ก็จะไปช่วยกันตอนไหนเนาะตอนนี้นะเนี่ย
ค่ะ
ตั้งกล่องนี่ก็คือบริจาคถ้าเราบริจาคไปเท่าไหร่ทำกับข้าวเราก็ให้บุคลากรที่ดูดูแลเรา ท่านบ่มีเขาเฮาก็แย่เด้ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันนะคะขอบคุณทางร้านมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
อุดหนุนค่ะ ขอบคุณเจ้าของร้านมากๆค่ะ
ขอบคุณเจ้าค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาสามีมา เพราะว่าเขาชอบอยู่แล้วเขาซอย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 ก็ชอบเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาอีปี้อีปี้มานะกะเจ้า
เขาชอบหมอ
บ๊ายบาย